การตรวจหาแคลเซียมสกอร์นะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่หลักพันค่ะ ไม่ได้สูงมากนะคะ การตรวจแคลเซียมสกอร์เนี่ยก็เป็นการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะคะ จะมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ถึง สี่ร้อย ขึ้นไปอ่ะเรามาดูการแปลผลกันนะคะ ถ้าระดับหินปูนนะคะ หรือแคลเซียมที่มันเกาะผนังด้านในหลอดเลือดหัวใจเนี่ย มันมีระดับศูนย์นะคะ ก็แปลว่าความเสี่ยงต่อภาวะหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยต่ำมากอ่ะแล้วถ้าเกิดอยู่ในระดับ หนึ่งถึงสิบ นะคะ ระดับนี้เนี่ยก็แสดงว่าเสี่ยงต่อภาวะหัวใจวายเฉียบพลันเพียงเล็กน้อย การดูแลก็คือเรากลับมาคุมอาหารให้ถูกต้องนั่นเอง ถ้าได้ค่า สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย อันนี้จะอยู่ในความเสี่ยงของภาวะหัวใจวายเฉียบพลันขั้นปานกลางค่ะ แต่ถ้าใครได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ขึ้นไปถึง สี่ร้อย นะคะ เป็นตัวเลขที่แสดงถึงการที่มีหินปูนนะคะ มาเกาะด้านในผนังหลอดเลือดหัวใจเนี่ยระดับปานกลางถึงสูงแล้วนะคะ ยิ่งถ้าใครได้ สามร้อย กว่านะคะ คุณหมอเนี่ยอาจจะต้องให้คุณเนี่ยเริ่มทานยาละลายลิ่มเลือดแล้วนะ เพราะว่ามันเสี่ยงต่อภาวะเส้นเลือดหัวใจเนี่ยอุดตันเฉียบพลันได้เลย อันนี้มีเคสเยอะแยะมากมายนะคะ ที่พอตรวจแคลเซียมสกอร์แล้วได้ สามร้อย กว่า แต่รู้สึกว่าฉันแข็งแรงอ่ะ ฉันไม่ได้ต้องอะไร ก็ไม่ไม่ทานยา ไม่ได้ปรึกษาคุณหมอต่อนะคะ ก็ทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันเส้นเลือดหัวใจเฉียบพลัน แล้วถ้าตรวจแล้วมันได้ค่า สี่ร้อย กว่าขึ้นไปเลยอ่ะ เสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยค่อนข้างสูง มันยังเป็นตัวบ่งบอกว่าเราเนี่ยน่าจะมีภาวะหลอดเลือดตีบเนี่ยแฝงอยู่ด้วย
ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ